พวกคุณเคยเป็นจตุระอาชา
ทำไมถึงวงแตกล่ะ
พวกเราทำพลาดครั้งใหญ่ เรา
ประมาท
อวดเก่ง เสียใจด้วยพวกไม่น่าสู่ขิตเลย สู้ขิดเหรอฉันละชอบจริง ๆ ที่คนรุ่นนายสรุปภาพได้ชัดแจ๋วแจ่มเจ๋งซะขนาดนี้
What's up? Uh, I hear you talking.
ตามที่ไพ่บอกมีบางอย่างบอกว่าฉันต้องพึ่งพวกนาย ชาลีจูนและโบโซ
บอสโก้ต่างหากบอสโก้ลีรอย
นายพิมพ์ช่วยคิดชื่อนักมายากลให้หน่อยใน Chat GPT อย่างนั้นเหรอ
ไม่นั่นชื่อจริงฉันแอตลาส ว่าแต่แม่นายเป็นติ่งบอยแบนด์หรือเปล่า
ขำกันหน่อยดีไหม
อาจจะยังนะ
มีเหตุผลที่นำพาให้นักมายากลสองรุ่นมารวมตัวกัน
ห้องกลับหัวก็เจ๋งดี
ก็เจ๋งดี นายไม่คิดจะตื่นเต้นกับอะไรบ้างเลยหรือไงแวนเดอร์เบิร์กคอร์ปอเรชั่นฟอกเงิน ให้พ่อค้าอาวุธแก๊งค้ามนุษย์อาชญากรสงคราม นักสนับสนุนวายร้ายตัวเอทั่วโลกให้ได้ปฏิบัติการ
นางไม่ได้แค่ฟอกเงินชอบฆ่าคนด้วย
นี่เป็นโอกาสให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ครอบครัวเวนเดอร์เบิร์กนั้น ไร้พ่าย
ใช้แผนไหนดีอะ
อันที่จริงผู้ทรงภูมิในกระจกเคยบอกผมว่า อย่าทึกทักไปเองว่าตนนั้นฉลาดที่สุด มันต้องพิสูจน์เพชรแท้ไม่มีวันแตกสลาย
งานนี้สนุกแน่
ช่วยโชว์เป็นบุญตาหน่อย
ยิ่งเพ่งเท่าไร ยิ่งไม่เห็นอะไรเลย สู้ต่อไปเหล่าอาชาของฉัน
ไหวนะเจ๊
เดี๋ยวให้จูนดีกว่า
แมวหน้าไม่สูสีเลยใช้สะดอกกรอนเป็นตั้งแต่เย็นนี่อย่าเป็นวุ้น
ว่าแต่เขาจะเริ่มสะเดาะกลอนตอนไหนอะ
รูอยู่ไหนวะ
เขาเอาอยู่
ฮะโทษนะ ฉันขอ
ว้าว
ล่วงหน้าไปก่อน
เห็นเป็นสาวละอ่อนมันเลยสะเดอกกรอนให้ล่วงหน้าอาชญากลปล้นโลกสาม
พวกเรายังไหว
13 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์